มาแล้วมาแล้วนะคะ มาโดคอมองแล้วนะคะยืดคอมองแล้วค่ะ แต่ว่าไม่กาดนะคะ กาดของเรานอนเฝ้าแล้วนะคะ กาดโซโร่นะคะแล้วก็แม่ก็จะทำกำแพงนะคะ ทำตรงนี้สูงหน่อยนะ ช่วยได้ในระดับหนึ่งนะคะ นี่ เขาก็จะเกรงเกรงนิดนึง นี่เป็นแดดที่สามแล้วนะคะแดดที่สามแม่ก็จะเก็บแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะ แม่ก็จะเก็บเข้ากระสอบนะแล้วก็ เก็บขึ้น ขึ้นฉางเนาะขึ้น ที่เก็บอะนะ เข้าที่เก็บข้าวนะ หน้าหน้านาก็ทำนาวนไปค่ะทุกคน นะคะทำอยู่ทำกินนะคะทุกคน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่กด ไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่แอลนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ